ท่านผู้ชมครับในช่วงกลางเดือนนี้เด็กๆก็จะเปิดเทอมกันแล้วนะครับก็ขึ้นชั้นใหม่นะครับลูกคุณธีระก็ขึ้นปอะไร
ครับ ป.1
ขึ้นป.1 อ๋อจากอนุบาล
จากอนุบาล3ขึ้นป.1
โอ้โหอันนี้เป็นข่าวดีสำหรับเด็กป.1 ป.2 ป.3 หรือว่าเด็กที่ชอบระบายสีเลย
ครับ
นะครับเพราะวันนี้ทางรายการเรามีดินสอสีไม้ Faber-Castell มาแจก5กล่องนะฮะแจกให้ฟรีๆเลยแต่ท่านคุยข่าวเข้ามานะฮะกล่องหนึ่งก็มูลค่าประมาณ300 บาทนะครับเราจะแจกให้เลยนะครับเป็นดินสอสีเห็นไหมฮะเป็นแพ็คใหญ่เลยนะครับ24 แท่ง นี่ให้เลยนะฮะ5ท่านท่านละ1แพ็ค1แพ็ค1แพ็คเอาไปเลยนะครับคุยข่าวเข้ามาหน่อย
ครับ
นะครับคุยข่าวเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการยุบโรงเรียนก็ได้เกี่ยวกับเรื่องอากาศร้อนก็ได้นะครับเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการจะสอนให้ลูกเป็นคนที่มีหัวทางศิลปะคุณธีระก็พาลูกไปเรียนวาดเขียนนะ
ครับ เอาเหรอ
ไปเรียนอะไรเรียน
ที่ไหนนะทอศิลป์
ร้านทอ
ไม่ใช่ร้าน
ก็เรียกอะไร
โรงเรียน
โรง
ศิลปะ
เรียนทอศิลป์
ทอศิลป์
อ๋อ
ทอศิลป์ศิลปะนะ
ก็มีหลายสาขา ทอศิลป์ศิลปะ
ศิลปะใช่
ดีนะดี
เจ้าของเขาเคยอยู่ที่นี่นะ
ซีเอ็ดใช่ไหม
เขาเคยอยู่ซีเอ็ด
เจ้าของตอนนี้เขาไป คุมอยู่ที่สาขาเลยนะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ แต่ของผมไปเรียนอีกสาขาหนึ่งก็เครือเดียวกันอยู่ที่ท่าอิฐแถวนนทบุรี
เซ็นทรัลแจ้งเซ็นทรัลแจ้งวันนี้ไฟไม่ดับนะ
ไม่ดับ
ก็แจกให้นะครับและใครที่ไปซื้อผลิตภัณฑ์สีไม้นะครับของ Faber-Castell ในช่วงนี้นะครับท่านจะเจอมีชุดเครื่องเขียนเนี่ยแพ็ครวมอยู่ด้วยนะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่านั่นให้เลย นะครับซื้อกล่องแดงเนี่ยนะฮะแล้วก็แถมอีก1แพ็คให้นะครับนั่นคือโชคชั้นที่1คือให้ไปเลยฟรีๆ
อ๋อ ครับ
อีกโชคหนึ่งก็คือว่าท่านก็นำสติกเกอร์ในกล่องไม้แพ็คสีแดงนั่นแหละมันจะมีสติกเกอร์ท่านแกะสติกเกอร์มาแล้วไปติดเอาไว้ในไปรษณีย์บัตรแล้วเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนส่งมาที่บริษัท DKSH นะฮะ นี่ฮะตามที่เห็นนะฮะ ส่งมานะครับ DKSH ประเทศไทยจำกัดตู้ปน79ปนสพระโขนงกรุงเทพ10260นะครับส่งได้จนถึงนู่นฮะ30
ครับ
มิถุนายน นู่นเลยเดือนหน้าเลยนะครับเขาก็จะมี iPad mini อีก30 เครื่องลุ้นโชคแจกให้อีก
ครับ
นี่นะฮะเห็นไหมฮะ Faber-Castell นะครับ
ครับ
ก็เช็ครายละเอียดได้นะครับทาง facebook.com นะครับ /Faber-Castell Thailand Fan นะฮะตรงตัวเลยนะฮะ Faber-Castell Thailand Fan นะครับไปดูรายละเอียดได้นะฮะนี่ อ่า
เอาละครับ
กลับมาที่ ข่าวกันต่อนะครับ
ข่าวเชิญฮะ
ครับ
เมื่อวานนี้ก็มีการเปิดตัวเรื่องของโทรศัพท์มือถือ ระบบ 3G ของ AIS ไปแล้วนะฮะเพราะว่าหลังจากที่ได้รับใบอนุญาตจากกสทช.เนี่ยแต่ละค่ายก็เริ่มทยอยเปิดตัวกัน
ของ AIS นะฮะ
วันนี้ค่ายหนึ่งครับที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับก็คือ True Move H นะฮะวันนี้คุณสุภชัยเจียรวนนท์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารของ True Corporation นะครับก็เปิดตัวการให้บริการ โดยเขาไม่ใช้คำว่า 3G นะฮะเขาใช้คำว่าบริการ 4G เลยฮะ
อืมอื้อหื
อือหือ
อ
บริการ 4G
ล้ำ มาก
คุณสุภชัยบอกนะครับว่าจะไม่เปิดแถลงข่าว 3G เหมือนเช่นกับค่ายคู่แข่งเพราะว่า 3G ของบริษัทนั้นได้ให้บริการมาตั้งแต่กลางปี 54 แล้วหลังจากที่ได้สัญญาให้บริการโทรศัพท์มือถือ HSPA ร่วมกับกสทโทรคมนาคมในแบรนด์ TrueMove H นะฮะตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่แล้ว 3,200,000 รายมีสถานีฐานอยู่แล้ว
อืม
13,000 แห่งดังนั้นก็จะไม่ให้ซ้ำกันนะฮะมาครั้งนี้ก็เลยได้ใบอนุญาต 2.1 กิกะเฮิรตซ์ก็เลยให้บริการเป็น 4G LTE แทนนะครับ เนี่ยฮะ ก็ตั้งเป้าจะมีสถานีฐาน 4G เนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,000 แห่งภายในสิ้นปีนี้นะครับจากปัจจุบันมีอยู่แล้ว 500 แห่งนะครับ แล้วก็เปิดให้บริการ 4G เฟสแรกแล้ววันนี้นะครับในพื้นที่กรุงเทพด้วยความเร็วสูงสุดในการดาวน์โหลดและอัปโหลดเร็วกว่าเดิม 3-5 เท่า ครอบคลุมย่านเศรษฐกิจสำคัญในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นสยามสแควร์สีลมสาทรนะฮะแล้วก็ 15 หัวเมืองหลักด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ารวมจำนวนสถานีฐานที่ True Move มีให้บริการกับลูกค้าภายในสิ้นปีนี้คือทั้งระบบ 3G ในย่านความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งมีอยู่แล้ว 13,500 แห่ง ระบบ 3G ย่านความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ 5,000 แห่งซึ่งขณะนี้ขยายโครงข่ายไปแล้ว 500 แห่งรวมแล้วนะฮะสิ้นปีนี้เนี่ยจะมีสถานีฐานให้บริการทั้งสิ้น 20,500 แห่งงบลงทุน 15,000 ล้านบาท ตั้งเป้าว่าจะมีลูกค้าสิ้นปีนี้ทั้งหมด 7 ล้านราย
อืมอืม
นะฮะ เนี่ยฮะแล้วก็วันนี้ก็เลยเปิดเป็นแพ็กเกจใหม่ด้วยนะครับสำหรับการให้บริการ 4G นะฮะออกมา 3 แพ็กเกจด้วยกัน เริ่มต้นตั้งแต่ 699 บาท แล้วก็ไปที่ 899 บาท
อืม
แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1,099 บาทก็คือสำหรับคนที่แบบชอบโทรแล้วก็ชอบเล่นเน็ตได้แบบ unlimit ไม่จำกัด
อ่าก็คือพันเท่าไหร่1,090เท่าไหร่
นะฮะ 1,099 ครับ
1,099 อ๋อ
ซึ่งเขาบอกนะฮะคือถ้าเกิดไปคำนวณอัตราค่าบริการ มันจะถูกกว่าเดิมเพราะว่าต้นทุนเดิมราคาอินเทอร์เน็ตต่อเมกะบิตเนี่ยอยู่ที่2 บาทต่อ1เมก
อืม
แต่ในแพ็กเกจใหม่เนี่ยต้นทุนอยู่ที่1 บาทต่อ1เมก พูดง่ายๆก็คือว่าลูกค้าที่เลือกใน3แพ็กเกจนี้เนี่ยจะได้ ใช้งานข้อมูลเนี่ยได้มากกว่าเดิมเท่าหนึ่ง
อืม
อืมอืม
นะฮะ
นี่นะ
First 4G
โอ้โห
เจ้าแรก
ครับ
4G
ครับ
เท่
คือตรงไหนถ้าเกิดยังไม่มี
ล้ำ
4G สมมุติออกนอกพื้นที่ 4G เนี่ยเขาจะปรับเป็น
มันจะเป็นไง
3G อัตโนมัติ
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องเปิดตัวเนี่ยนะพรุ่งนี้ก็จะเป็นของ DTAC
ครับ
เมื่อวานของ AIS นะวันนี้
ครับ
True พรุ่งนี้ของ DTAC แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่กำลังมีการพูดถึงกันอยู่เยอะนะฮะ ก็คือเรื่อง ต้องลดราคาค่าบริการลงมา 15% ทางกสทช.เองเขาก็วันนี้ก็ยังยืนยันนะฮะแต่ว่าทางคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ผู้บริหารด้านการตลาดของ AIS เนี่ย บอกนะครับว่าลูกค้าที่ย้ายมาใช้ 3G บนคลื่นใหม่จะได้แพ็กเกจในราคาเท่ากับ 3G บนคลื่นเดิม 2.1 กิกะเฮิรตซ์ก็จะเพิ่มความเร็วในการใช้งานให้มากขึ้นรวมถึงสิทธิประโยชน์ นะฮะก็จะเพิ่มให้ด้วย คุณสมชัยเนี่ยบอกเลยนะว่าผมเนี่ยไปถามกสทช.แล้วเรื่องลดราคา 15% เราสามารถเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้าแทนได้ในราคาเท่าเดิมลูกค้าจะได้ speed 3G ที่เร็วขึ้นนะฮะมี AIS App Store ให้ใช้งานฟรีเพิ่มขึ้นซึ่งกสทช.บอกว่าทำได้
อืม
ยืนยันเลยว่าแพ็กเกจที่ออกไปเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไม่ผิดเงื่อนไขถ้าตีเป็นมูลค่าหรือว่าสิทธิประโยชน์นะฮะอัตราค่าบริการจะปรับลดลงมากกว่า 15% ก็คือประมาณว่าสิทธิประโยชน์ที่ AIS ให้เพิ่มขึ้นเนี่ย มันมากกว่าจำนวนที่จะไปลดราคาลง 15% ด้วยซ้ำ
อืม
แต่ว่าคุณถากรตันทสิทธิ์เลขากสทช.เนี่ย บอกว่ากสทช.ทำหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 7 พฤษภาคม ถึงผู้ที่ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรศัพท์มือถือ 3G บนคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ทุกรายแล้วว่าผู้ให้บริการต้องปรับลดราคาค่าบริการ 3G ลง
อืม
15% ถ้าฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขใบอนุญาตกสทช.จำเป็นต้องดำเนินการตามมาตรา 15 ของพรบประกอบกิจการโทรคมนาคมนะฮะจะมีการตักเตือนสั่งปรับสั่งพักใบอนุญาตจนถึงเพิกถอนใบอนุญาตนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นถ้ามองในมุมของคุณถากรเนี่ยก็คือต้องลดราคา 15% เช่นเดียวกัน
อืม
คุณหมอประวิตร ลิ่สถาพรวงศา กรรมการของกสทช.ก็บอกนะครับว่า คือพฤติกรรมของคนไทยเนี่ยนะส่วนลดก็คือส่วนลดนะของแถมก็คือของแถม
ครับ ครับ
ฉะนั้นเมื่อกสทช.กำหนดระเบียบออกมาว่าต้องลดราคาลง 15% ก็ต้องลด
ครับ
อืม
ส่วนแต่ละค่ายจะแถมหรือเพิ่มสิทธิประโยชน์มาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อันนี้ต้องลด
อ๋อ
ก็คงต้องมานั่งคุยทำความเข้าใจกันใหม่
อืมอืม
ครับ
นะฮะ
ไม่ใช่ลดแล้วไปคิดว่า ไม่ใช่ว่าแถมแล้วไปบอกว่าลดแล้ว
อืม
ไม่ได้ต้องลดเลยเห็นเห็น
ต้องลดเป็นตัวเงินเลย
ลดเป็นตัวเงินเลย
นะฮะ
เอาละความจริงเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งก็ มันก็ใกล้เคียงกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ IT เทคโนโลยีนะฮะ
ฮะ
เรื่องที่เว็บไซต์โดนแฮก
อ๋อ
เดี๋ยวมาคุยกันช่วงหน้า
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ
ใครไปแฮกเดี๋ยวมาคุยกันนะฮะเชิญครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับสีดูลักซ์ถ้าผนังบ้านฉาบปูนไม่ค่อยเรียบควรใช้สีทาบ้านแบบใดเพื่อให้ดูเรียบเนียนกอไก่สีชนิดด้านขอไข่สีชนิดกึ่งเงา พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่ง SMS มาที่ 4240666 รับหมอนผ้าห่มจากสีดูลักซ์สัปดาห์ละ3รางวัล